สวัสดีสวีดาทุกๆคนนะครับผมวันนี้พบกับตองอีกครั้งกับเพจตองลองดูนะครับเพจแจกของอันดับหนึ่งของหมู่บ้านนะครับผมวันนี้ตองอยู่ที่ปทุมธานีนะครับเรามาไหว้นะครับอากงนะครับหรือว่าหลายคนจะรู้จักกันว่าเซียนแปะโรงสีนะครับผมก็อยู่ที่ปทุมธานีนะครับเดี๋ยวตองจะพาไปดูบรรยากาศนะครับมีของขายเพียบของที่ระลึกของบูชาทุกอย่างนะครับแล้วก็มีอาหารของกินรึมนะครับผมก็เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศกันแล้วก็บอกเลยว่าอันนี้ตองไหว้เสร็จแล้วแหละแต่เดี๋ยวตองจะไปถ่ายให้ดูทีนึงว่าความหมายต่างๆที่เราเห็นในโซเชียลในเว็บไซต์ต่างๆอาจจะไม่จริงทั้งหมดเสมอไปเรามีเบื้องลึกเบื้องหลังนะครับแล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติมที่มาถามคนในพื้นที่กับลูกศิษย์แล้วก็คนที่ได้รับบารมีจากอากงมาด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวตองไปสรุปให้ดูกันไปดูบรรยากาศแล้วก็ไปดูกันว่าตองได้อะไรมาบูชาบ้างครับผมไปเลย
ได้นะคะ นำพยานที่รับมาใส่กล่องได้นะคะ
สวัสดีครับคุณพี่คุณพี่ชื่ออะไรครับ
พี่ลีค่ะ
พี่ลีโอเครบกวนสอบถามเรื่องเซียนแปะโรงสีใช่ไหมครับอ่าที่เขาว่ามีเรื่องหนึ่งกาสองกาแปดกาเนี่ยไม่ทราบว่ามันยังไงกันครับผม
ก็จริงๆแล้วอากงสมัยก่อนท่านทำหนึ่งกาแล้วก็สิบกานะคะ แล้วถามว่ามีกี่มีหลาย ทุกอย่างมีหมดนะคะ แต่อากงท่านให้ความหมายไว้ก็คือหนึ่งกับสิบ สิบกาเป็นการต่อยอดการค้าธุรกิจต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานใดสายอาชีพใดนะคะ ทุกอย่างศักดิ์สิทธิ์หมดนะคะ อยู่ที่ความศรัทธาของแต่ละท่าน
แล้วหลังๆที่เขามีมาแปดกาหมออาชีพนี้เจ็ดกาหมออาชีพนี้นี่คือเป็นเป็นของ อากงเองหรือว่าเป็นของลูกศิษย์ยังไงอะครับ
เอ่อ อากงอ่ะท่านทำทุกกาแล้วแต่แต่ที่ให้ความหมายไว้อะคือหนึ่งกับสิบที่ท่านให้ไว้นะคะ
หนึ่งแค่สิบ
นอกนั้นก็คือลูกศิษย์เป็นคนให้ความหมาย
อืมที่เราเห็นในสื่อโซเชียลกันต่างๆอ่าสอบถามเกี่ยวกับการถวายของของ
ทุกอย่างดีหมดนะคะใช่
อากงหน่อยครับผม
คือการการถวายของท่านนะคะ อย่างน้ำเนี่ยเราทำการค้าทุกวัน เราก็ควรถวายท่านทุกวันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำชากาแฟดำโอเลี้ยงอะไรได้หมดนะคะ ทานกาแฟไม่ใส่น้ำตาลนะคะ วันพระหาหมากให้ท่านก็ได้นะคะ จะเป็นหมากผลไม้อะไรต่างๆ ได้หมดนะคะ
อืมโอเคครับผมขอบคุณครับ